อาการที่บอกว่าดื้อโบท็อกเป็นยังไง เราจะเริ่มสังเกตตัวเองว่าเราฉีด เหมือนเดิมเท่าๆเดิม แต่ทำไมรอบนี้ไม่ตึง หรือคนที่เคยมาเจอหมอที่บอกว่าเคยฉีดกรามมาแล้ว รู้สึกรอบนี้ไม่ไม่สะเทือนเลย แล้วพอเช็คประวัติกลับไปเนี่ยก็คือจะไปฉีดโบท็อกในราคาที่แปลกๆ อย่างเคสที่เคย inbox มาหาหมอบอกว่าฉีดแล้วไม่ตึงเลยหมอก็เลยย้อนถามกลับไปว่าล่าสุดฉีดโบท็อกมายี่ห้ออะไรราคาเท่าไหร่ หนึ่งร้อย ยู ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มันน่าสงสัยไหมราคาแบบนี้ อย่างที่หมอเคยบอกราคามันเอ๊ะ แล้วก็ย้อนประวัติกลับไปเนี่ยฉีดแบบนี้มาตลอดนั่นแหละโดนโบปลอม <laughs> ฉีดไม่ตึง บางคนอาจจะมีอาการแพ้ด้วย เพราะว่าโบท็อกปลอมเราไม่รู้จริงๆว่าสารมันเป็นอะไร อย่างที่หมอเคยเล่าไปเพื่อนที่เป็น ดี เอส ไอ เข้าไปจับโบท็อกปลอม ก็เป็นขวดเปล่าๆวางไว้เป็นผงขาวๆ รอแค่ติดยี่ห้อว่าจะเอายี่ห้ออะไรเท่านั้น ซึ่งไอ้ผงขาวๆก็ไม่มีใครไปตรวจให้เราว่ามันเป็นสารอะไร มันอาจจะเป็นสารตัวหนึ่งที่ทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวเหมือนกันไง เพราะว่ามันไม่บริสุทธิ์ สังเกตไหมว่าโบท็อกแต่ละยี่ห้อเขาพยายามจะแข่งกันเรื่องความบริสุทธิ์ ยิ่งมีความบริสุทธิ์มาก ก็ยิ่งจะไม่ดื้อโบ อย่างโบเยอรมันเนี่ยเขาบอกเลยว่าโอ้เขาไม่มีโปรตีนหุ้ม ความบริสุทธิ์เนี่ยเขา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่ห้ออื่นก็จะ เก้าสิบเก้าจุดเก้า เก้าสิบเก้าจุดห้า เพราะเขาเขาจะได้เคลมว่าเขาไม่ดื้อโบ ฉีดถี่ไป น้อยสุดเนี่ยให้ทุกสี่คนที่มีพฤติกรรมที่แบบไปฉีดโบเติม เอาเดี๋ยวเดือนนี้เติมหน้าผาก เดี๋ยวเดือนนี้มาเติมกราม อีกเดือนนึงมา คือฉีดทีฉีดทุกเดือนเนี่ย เพราะร่างกายเรารับแอนติเจนของโบท็อกเยอะเกินไป เปลี่ยนยี่ห้อบ่อย หมอบางคนอาจจะไม่เชื่อทฤษฎีนี้ อันนี้แต่แต่อันนี้คือที่อาจารย์หมอบอกมานะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราฉีดโบท็อกเกาหลี มันมีหลายยี่ห้อ มันออกมาจากหลายโรงงาน คือถ้ามันเป็นโบท็อกคนละยี่ห้อแต่ออกมาจากโรงงานเดียวกันมันก็โอเค แต่เราไม่รู้ไงว่ามันมาจากโรงงานไหนใช่ไหม เดือนนี้โบทูแลก เดือนนี้ดาโบตะ เดือนนี้ฮูเจลอะไรอย่างเงี้ย งง ร่างกายเรางงมากเลย เพราะเราร่างกายเรารับแอนติเจนหลายตัว หมอเจอคนที่ฉีดบ่อย ฉีดโบปลอม เปลี่ยนยี่ห้อบ่อย แต่โบปลอมเจอเยอะสุด แต่ก่อนนี้เจอประมาณ ห้าคน สิบ คน หมอว่าปีนี้น่าจะเกินแล้ว หมอถึงต้องทำคลิปออกไปไงว่า วันนี้มันตึงจริงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอร่างกายถึงจุดที่ไม่ตอบสนองแล้วก็คือมันจะไม่ตึง แล้วความโชคร้ายก็คือก็จะฉีดโบท็อกไม่ได้ เราโอเคไหมล่ะที่เราจะไม่ฉีดโบท็อกก็ใช้วิธีการอื่นแทนนะคะ บางคนจะโอ้ไม่เป็นไร อย่างที่บอกเราไม่รู้ว่าเราจะดื้อหายดื้อเมื่อไหร่ ถ้าเจอเคสส่วนใหญ่หมอจะแนะนำให้หยุดฉีดโบท็อกประมาณอย่างต่ำประมาณสองปี แล้วก็เริ่มต้นฉีดด้วยโบเยอรมัน ซึ่งไม่มีใครรับรองนะว่ากลับไปฉีดโบเยอรมันแล้วจะตอบสนองหรือเปล่า